เอา1 2 3เฮ้
มาหนึ่งสองสาม ขออีกกล้องนึงครับ หนึ่งสองสาม
เฮ้ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนใจเย็นยังมีอีกหลายกล้อง
อีกรอบหนึ่งสองสาม
เฮ้
เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบนึงนะมาหนึ่งสองสาม
ยังไม่มี
อันนี้โพสสวยๆหล่อๆเลยครับ
สวยแล้วค่ะ สวยตลอด
เพลงเพราะเนาะ น้ำมูกมาก่อนน้ำตาอีก
ฉันจะขอพูดไป รักเธอคนเดียว แค่จะมีใจของฉัน มี คือรักใจเธอ
ขอบคุณครับ
ให้เธอช่วยรับมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆ
จริงอ่ะ
เท่านั้น
จริงอ่ะ
จริง
จริงเหรอ
จริง
จริงเสียงไม่เห็นดังเลยจริงก็ดังๆดิข้างล่างบอกแล้ววันนี้อยากทำอะไรทำฝากบอกคนนี้มาก็ได้ เดี๋ยวต่อไปจะขอเชิญ ตัวแทนจากบ้านรุ่นพี่ๆนะครับหรือกับรุ่นเพื่อนๆนะขึ้นมามอบของขวัญให้น้องเนาะเอาจากบ้านไหนก่อน บ้าน KGD บ้านอะไรไม่รู้เอาบ้าน KGD เชิญครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับอยู่ทางไหนเลยอ๋อโอเค อยู่ทางนี้ตากล้องเราพร้อมนะครับผม เชิญครับเชิญครับ ขึ้นมาแล้ว ตบมือ เรียบร้อยนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวขอเชิญบ้านซีดีนะครับ ขอบคุณนะครับ โอ้โห
เห็นไกลๆตอนแรกนึกว่าผลไม้แต่ว่า
โอ้เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับพักหนึ่งเนาะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับลำดับต่อไปขอเชิญบ้าน
ครับ
พี่เต้บ้านพี่เต้นะครับ เรียบร้อยนะครับผมขอบพระคุณครับ เดี๋ยวต่อไปขอเชิญบ้านพี่ตั้มเก้า เชิญครับ ไหวไหมลูก ไหวนะโอเค
ขอบคุณครับ
ใหญ่มาก โอ้ โอเคขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวขอเชิญบ้านของพี่แกงส้มนะครับเรียนเชิญนะครับ
ขอบคุณครับ
ออกมาทางนี้เหรออุ้มขอโทษทีขอบคุณครับ โอเคลำดับต่อไปเดี๋ยวขอเชิญบ้านพี่กันนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราเหลือใครอีกนะ บ้านพี่กันไปแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวก็ต้องเชิญบ้านพี่ฤทธิ์เนาะโอเคขอเชิญบ้านพี่ฤทธิ์ครับ โอ้งามปะล้ำปะเหลือเนาะ ขอบพระคุณครับโอ้งามงามงามแต่งามหลาย เดี๋ยวต่อ ไปเรียนเชิญบ้านก้างเต้ครับ อ้าวโอ้ผิดด้านจริงนั่นแหละแหม
สุดยอดจริงๆขอบคุณครับ
เราจะปล่อยให้เขาโพสต์ไปเรื่อยๆนี่ไงเห็นไหมเมื่อกี้เพิ่งบอกอยู่อ่ะด้านก็ได้อายก็โอดโอ้บอกแล้ววันนี้อยากทำอะไรทำนะครับผมสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดหรือเปล่าสุดท้ายนะคะกราบเรียนเชิญบ้านพี่ฮั่นนะครับ เมื่อกี้เราพูดอะไรไปเชิญบ้านพี่ฮั่นครับ ครับผมขอบคุณครับ เอาละของขวัญก็มอบเรียบร้อยแล้ว
มาเล่นกันเถอะ
มาเล่น
กัน เนี่ย
ก็วันนี้นี่เนาะ
อ้าว
ใช่ปะ เดี๋ยวสิไม่ตามธรรมเนียมก่อนตามธรรมเนียมก่อน ใจเย็นๆมีคนมอบของขวัญให้มีคนอวยพรให้ก็กล่าวอะไรซะหน่อยสิพ่อคุณ แล้วขอบคุณเขาหน่อยเอานะเดี๋ยว
ครับ ฮะ
สั้นๆนะไม่ต้องยาวมีเกมให้เล่นอีกเยอะ
ครับ โอเค เดี๋ยวของเราเมื่อกี้เดี๋ยวกันจะขอบคุณนะครับผมแต่อันนี้ขอขอบคุณของ จากพี่ๆทุกคนนะครับผมแล้วก็หลายๆบ้านนะครับผมยังไงก็ดีใจมากๆครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
สั้นพอครับสั้นครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะให้น้องไปพักพี่ขอเลขอีกตัว
ขอเลขอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้9
ใช่
เมื่อกี้9ใช่ไหมฮะอ่ะเหลือ93ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับเชิญไปพักผ่อนก่อนได้
อยากรู้แล้วว่าคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
อยากรู้แล้วอ่ะ
<laughs> ไม่บอก
ไม่ ให้ก้าวพักก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เชิญครับเชิญหรือใกล้จะอยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะพี่ไม่ว่า
โอเค อยากอยู่ในใจทุกคนมากกว่า
เดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวดำเนินการไม่สะดวกได้
ตามคิวมันต้องให้ไปพัก
ก็พักก็ได้อะ
นะไปพักก่อนนะไปพักก่อนนะนะพี่ขอนิดนึง นะ รู้ว่าก็อยากอยู่กับแฟนๆนะรู้ว่ารักกันนะแต่ไปพักก่อนเถอะไป
ได้เดี๋ยวมาครับ
โอเคขอบคุณครับ เอาล่ะช่วงที่ทุกท่านรอคอย เล่นเกม เมื่อกี้